สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมีข่าวมานำเสนอ ตำรวจบราซิลปะทะเดือดแก๊งค้ายาดับ 25 รายในเมืองริโอ มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 25 รายหนึ่งในนั้นเป็นตำรวจระหว่างการปะทะดุเดือดระหว่างเจ้าหน้าที่กับกลุ่มผู้ต้องสงสัยค้ายาเสพติด ในเมืองริโอเดจาเนโรของบราซิล สำนักงานข่าวต่างประเทศรายงานจากเมืองริโอเดจาเนโร ประเทศบราซิลเมื่อวันที่ 7 พฤษภาคมว่าสำนักงานข่าว ตำรวจแห่งเมืองริโอเดจาเนโรซึ่งเป็นเมืองใหญ่อันดับสองของประเทศบราซิล รายงานว่าเจ้าหน้าที่ได้ปฏิบัติการในเขตชุมชนแออัดแห่งหนึ่งในเขต จาเรซินโยเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาเพื่อจับกุมผู้ต้องสงสัย รวมเป็นขบวนการค้ายาเสพติด อย่างไรก็ตามบรรดาผู้ต้องสงสัยขัดขืนการจับกุมและพยายามหลบหนีส่งผลให้เกิดการไล่ล่าตัวภายในเขตชุมชนและมีการดวลปืนกันอย่างดุเดือดนั่นเอง
ในบรรดาผู้เสียชีวิตนั้น มีเจ้าหน้าที่ตำรวจหนึ่งนาย ส่วนที่เหลือเป็นพวกผู้ต้องสงสัยสมาชิกแก๊งค้ายาเสพติด ตำรวจระบุว่ามีตำรวจ3นายถูกยิง และหนึ่งในนั้นถูกยิงเข้าที่ศีรษะ ทนพิษบาดแผลไม่ไหวไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล ขณะเดียวกันตำรวจเปิดเผยว่าในบรรดาผู้ต้องสงสัยที่เสียชีวิตนั้น หลายคนเป็นระดับหัวหน้าแก๊งค้ายาเสพติดที่ปกครองวิถีชีวิตผู้คนภายในสลัมและ มีผู้ต้องสงสัยอีกอย่างน้อย 10 คนถูกจับกุม เจ้าหน้าที่ระบุด้วยว่านอกเหนือจากค้ายาเสพติดแล้ว แก๊งเหล่านี้ยังมักก่อเหตุปล้นรถบรรทุกสินค้า และขึ้นไปบนรถไฟชานเมืองเพื่อขโมยสินค้าของผู้โดยสาร หน่วยดับเพลิงเปิดเผยว่า กระสุนปืนที่ยิงออกมาระหว่างการปะทะพุ่งไปโดนรถไฟรางเบาขบวนหนึ่ง จนบานกระจกรถไฟแตกกระจัดกระจายทำให้ผู้โดยสาร2คนได้รับบาดเจ็บ เหตุการณ์นี้นับเป็นปฏิบัติการจู่โจมตรวจค้นครั้งนองเลือดที่สุดในรอบ 16 ปีของรัฐริโอเดจาเนโร ซึ่งเผชิญหน้ากับเหตุความรุนแรงที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด มานานหลายศตวรรษ โดยเฉพาะในย่านยากจนต่างๆที่เรียกว่า ฟาเวลา ก่อนหน้านี้ปฏิบัติการจู่โจมตรวจค้น ใน ไซบาดาฟูนิเนเมเช่ แถบเมืองทางเหนือที่เต็มไปด้วยเหตุรุนแรงของเมืองริโอ เมื่อปี 2500 มีผู้เสียชีวิต มากถึง 29 ราย มันมีตัวเลขผู้เสียชีวิตมากที่สุด หนหนึ่งในปฏิบัติการจู่โจมตรวจค้นของตำรวจริโอมากกว่า 19 ศพในเหตุการณ์ที่สลัม คอมเพโซโออาเรมาในปี 2007 และเราไม่สูญเสียเจ้าหน้าที่ของเราแม้แต่คนเดียวในเหตุการณ์ครั้งนั้น โรนัลโด โอลิเวียร่า ผู้บัญชาการตำรวจบอกกับรอยเตอร์ระหว่างแถลงข่าว เกี่ยวกับปฏิบัติการจู่โจม ตำรวจได้นำอาวุธต่างๆที่ยึดได้ออกมาแสดง ในประกอบด้วยปืนไรเฟิลจู่โจม 6 กระบอก ปืนสั้น 15 กระบอก ปืนกล 1 กระบอก ระเบิด 14 ลูก และกระสุนปืนใหญ่อีก 1 ลูก